สวัสดีครับ นี่คลิปนี้พามาดู ทางโอก็รับทำมา เทรลเลอร์ครับ นี่ ไอ้เหล็กน้ำน้ำน้ำพิเศษเลย เป็นลากอะไรเนาะ ลากรถเกียวหรือเปล่า ตำๆอย่างนี้นะจะลากรถเกี่ยว นี่ครับ จัดล้อใหม่ขอบใหม่เลย น่าจะลากรถเกี่ยวแหละรถเกี่ยวรถอะไรก็ขึ้นได้ครับ น้ำหนักไม่เกินสัก หกเจ็ดตันน่ะ หลังวาง เหล็กอยู่ครับ แล้วก็ไล่เชื่อมอะ อันนี้กระบะเอ้ยตามเวงเลย กระบะเอ้ย ฮะ เด้ ซื้อกระบะพ้อง โอ้ ลุย เนี่ยขึ้นรถเกียว วักบะเวงนะสักกระบะรถดำเลย ไม่ตำ โอ้นี่ ยาวยาว นี่แหละรถเกี่ยวพอดีครับ ดี ซี เจ็ดศูนย์ ร้อยห้าขึ้นได้ครับ เหล็กหนามากเลย โอ้นี่ฮะ ใส่ฝาข้างด้วย เทเลอร์เทเลอร์ลากรถเกี่ยว ไกลแล้วครับไกลแล้ว จะเสริมเหล็กอีกแล้วก็ปูพื้นครับ ฝาข้างตัวนี้จะตัดไปใส่ข้างล่าง ใส่ข้างหลัง เอารถไหลล่างเนาะรถไถหรือเปล่า ถ้าล้อเล็กประมาณนี้น่าจะเอารถเอ่อปิกอัพลาก เหล็กหนาเหล็กหนา โอเคครับก็ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับเทรลเลอร์ลากรถเกี่ยว นี่ หลังก็มี เหล็กตัวเนี้ย เป็นที่เกาะบันไดครับ ที่เก็บบันไดอยู่ข้างใน นี่ นี่ครับบันได โอ้ก็กว้างดีครับ จะได้ปูพื้นแล้วเนี่ย อ่ะนี่ครับ เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยวครับ เสร็จเรียบร้อยครับเราทำสีฮะ นี่ ฝาข้างหมดเลยฮะ ก็ สี่ล้อ ตัวบันไดก็เก็บข้างในตรงนี้ เวลาจะใช้งานก็ดึงออกมาแล้วก็เกาะตัวนั้นเลย เกาะตัวนั้นปุ๊บก็เปิดฝาท้ายลงมา นี่ครับ
อ่ามาโหลดพันต้นมาเลย
อ่านี่ครับทางกำลังจะทำสี สาลี่ สาลี่ลากรถเกี่ยวครับ
ตั้งข่าวจะว่าไอ้ตกแจกผู้ผิดเป็น
อู้อะไรหน่อไม้ หน่อไม้สม นะเอาทินเนอร์เช็ดเหล็กก่อน เช็ดเหล็กเสร็จก็จะยิงสีจับเหล็กอะ จะพ่นสีจับเหล็กอ่ะ อ๋อนี่ไงช่างกำลังพ่นสีรองพื้นจับเหล็กครับ
กูจะพูดที่กูคนนี้แหละต่อไปอ่ะพี่ อีกอีกอีกไรนะถึงขึ้นยิงอ่ะ อีกห้าปี มาคอมนั้นเทียบย้ายเบี้ยโต๊ะป่ะ
ได้บ้าน
แต่ไทย
ได้บ้าน
แต่ไทย มาแล้ว
อ่านี่ครับ สาลี่ลากรถเกี่ยวครับช่างก็ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นสีแดงลายดำลายน้ำเงินแก้วครับ แหมสวยดีสวยดี นี่ครับ ก็ลูกค้าเอารถกระบะลากครับ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูรถลากครับกำลังช่างกำลังทำ หางเสืออยู่ นี่ครับ เอารถโตโยต้าลากครับ โฟวิวโฟวิว กำลังทำที่อยู่ เดินสายไฟด้วย สายไฟเดินเข้าเทรลเลอร์เข้าสาลี่นั่นแหละ ก็โอเค เสร็จไปอีกงานหนึ่งครับก็ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ